นี่ครับเดี๋ยวนี้ชาวลาวเขาจะกินหมูกระทะสิ้นดาดกันแบบนี้นะ นี่คือบรรยากาศ ตลาด Night Market พี ที ซี นะอยู่ เอ่อ เมืองไซแขวงอุดมไซนะครับนี่ครับ คึกคักมากเลยตลาดนี้นะฮะตลาดกลางคืนนะ Night Market นะ นี่ร้านนี้เป็นร้านหมูกระทะนะโอ้ นี่ครับร้านหมูกระทะนะฮะ
อ้าวอีดาวขึ้นไปซะแล้ว
นี่ไปเสิร์ฟแล้ว ลูกค้าก็จะมาออเดอร์มาสั่งตรงนี้นะ จะมีผักต่างๆนะครับ มีผงมีไข่ขายเป็นเซต นี่โอ้เมนู
เละอันนี้ไปให้ อันนี้ไป เออเออเตอร์เลย
อันนี้ชิ้นหมูชิ้นเนื้อครับ
อันนี้ชิ้นงัว
ชิ้นงัว อันนี้ราคาใช่ไหม
หกสิบพัน
ต่อต่ออย่างหนึ่งอย่างอ่ะ
ไม่แล้ว
ต่อหนึ่งจานหกสิบพัน ผักฟรี อ๋อผักฟรีกฎกติกาคือสั่งสั่งพวกเนื้อแล้วก็ไปเอาผักด้านนู้น อันนี้คือเอาไปได้เลยหยิบไปได้เลยนะ
ไปเอาตักน้ำซะก็จะเอาไป
ผักฟรี
จุ่มเอา
ก็คือสั่งพวกพวกประมาณพวกเนื้อเนื้อนี่ไป
ตัวนี้
เห็นไหมเนี่ย น้ำซุปฟรีหม้อฟรี หกสิบพันเออดีอ่ะ
ชุดเดียวชุดเดียวอ่ะ ชุดเดียว
นี่อันนี้ผักเอาผักผักเขาจัดให้เหรอ
สองคน
เมื่อกี้เขาจัดให้หรือว่าเยอะยังไงที่ยกไป
เออไอ้นางคนนั้นก็อีจัดให้
อ๋อจัดให้ใช่ไหม
เออจุ่มจุ่มจุ่ม
มีเนื้อวัวแล้วมีเนื้ออะไรอีก
เนื้อหมู
เนื้อหมูกับเนื้อวัว เนื้ออะไรอีกไหม มีแค่นี้
ช่องให้เลย
เนื้อหมูเนื้อวัว หมู อันนี้ปลากุ้ง อะไรนี่ เออชิ้นเนื้อ น่ากินอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวลองกินดูนะครับร้านนี้ นี่ครับคนกินเยอะมากเลยโอ้แม่เจ้านี่ผมอดไม่ไหวลองลองกินดูนะ นี่ครับ ตลาดนี้คนแน่นมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเศรษฐกิจของทางนี้หรือเปล่าหรือคนจีนเข้ามาเยอะนะ ทำให้การค้าขายคึกคักขึ้นนะเห็นทันตาเลย นี่ครับ ผมสั่งแบบ แบบ จิ้มจุ่มไปนะเดี๋ยวจะลองซดน้ำดูว่าน้ำมันจะเป็นยังไงนะ อ๋อนี่โอ้น่ากินนะ นี่เป็นน้ำจิ้มนี่เป็นเนื้อว้าวมาแล้ว นี่อันนี้เขาเรียกเสือร้องไห้นะ เนื้อเสือร้องไห้ แล้วก็นี่ เนื้อวัวเนื้อเสือ นี่ อ๋ออันนี้เขาเอามาให้เลยนะ อ๋อนี่จัดมาให้แป๊บเดียว เรียบร้อย นี่เรียบร้อยเลย จัดให้ นี่ครับชุดสวยๆ แล้วก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะ อ่ารอน้ำเดือดแป๊บนึง อันนี้เป็นที่ลวก อันนี้เป็นที่ตักน้ำซุป อันนี้เป็นน้ำจิ้มของเรา เดี๋ยวเราก็ต้องตอกไข่ใส่เข้าไปนะนี่ตอกไข่ใส่เข้าไป หรือจะตอกใส่นี่ก็ได้นะไข่ นี่ใส่นี่เลยเออนี่ ใส่นี่เลย นี่สีสวยเลย สีมันได้เลยครับสีมันได้เลย หกสิบ หกสิบพันนะ ร้อยยี่สิบ หกสิบพันก็หกสามสองร้อยยี่ อันนี้ร้อยยี่อันนี้ร้อยยี่อ่าไอ้พวกนี้ฟรี ก็เท่ากับว่าเราจ่ายแค่ สองร้อยกว่าบาทนะชุดนี้นะ ถ้าเป็นเงินไทยนะครับ โอ้ โอเคนะครับ อันนี้คือ เดี๋ยวตอนกินคงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับก็จะกินแบบปกตินี่แหละครับนะฮะ อย่าลืมมาเที่ยวนะเมืองไซนะนั่งรถไฟความเร็วสูงลาวจีนมานะครับก็จะมาเจอตลาด night night market พี ที ซี ที่นี่นะ เมืองไซแขวงอุดมไซนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ